ก็ขายออนไลน์นี่แล้ว
ขายออนไลน์เอาไปส่งของไงแล้ว
เอาก็ส่งก็ไม่แหงส่งไปมอเตอร์ไซค์คันเดียวมันก็ได้แล้ว
เป็นคนนั่ง
ปั้นอะไรปั้นพวกถั่ว
ซื้อเคียงปันถั่วปันพริก
เออ ปั้นพริกปั้นถั่วเออถั่วลิสงเนี่ย
เออ
คั่ว
ปันชวดเดี๋ยวป้าเป็นคนคั่วเองนางคั่วอยู่นี่เออ
คั่วให้หอม ถ้าเนื้อนี่ดีก็เนื้อหมูเหรอ
โอ้เนี่ยหมูกับมันบ่อร่อยต้องซื้อเนี่ยควายเนี่ยควายเขานึ่งมาเสร็จเนี่ยสามสั้นนะ
อ๋อ อ๋ออย่างงั้นเหมาะกว่า
หมูแล้วอะไรมากมายดอกปันตาพริกป่นกระทัว
อืม
แล้วก็
แล้วก็มีอะไร
กุ้งหมูก็ซื้อกุ้งสิ
กุ้งกุ้งน้อยๆแดงนะ เออเออ
หมูทำเนี่ยเปียกระเจียวแห้งกระเจียว ต้มยำหมูเนี่ยเปีย
เออ
กระเจียวแห้งมูนี้ก็เอาแล้วมูนี้ก็ไม่แห้งขาย
อ้าวมีครบโบราณป้าน้อยเหรอ
เออหมูน้ำพี่นี่ หมูผู้ใหญ่กำนันอะไรน้ำพี่นี่
มา
ผู้ช่วยน้ำพี่นี่เขาไปเอาเงินเหรียญทองสขันกันนะเนาะแต่ก็
อ๋อแล้วก็พานเออ
ผ่านซื้อโอ้ยมากินกันคนละสองถ้วยมีเลี้ยงต้มยำหมูแล้วก็ซื้อไปให้ลูกให้เมียกันไหม
อ๋อ <laughs>
หมดเลยเนี่ยฮะแต่ก่อนมันถ้วยละ10
เออ
บาทแล้วเนาะหมดไป70แล้ววันนั้นนี่ไป
ลองไปชิม ไปชิมตรงไหนก็บ่เห็นเหมือน
โรงงานไปเลี้ยงกะ ไปน้อยจะเหมือนบ่ขายก๋วยเตี๋ยวสักท
ปลาเลี้ยงนะ
ี
ปลาเลี้ยงบอกอ่ะ
คุณต้นบ้างป้าเลี้ยงบ้างแล้วก็ลูกน้องป้าน้อยไม่แพ้ป้าน้อยไม่แพ้คนในโรงงานทำไมงั้นไปมาขอไม้ไปก่อไฟแกมาขายก๋วยเตี๋ยวสักที
อ๋อ อ๋อ เหรอ <laughs> เฮาเฮาพูดนะชอบขนมปลามิดพูดนะ
เออป้าก็ชอบขนม
<laughs> ปลามิดบ่อยู่แล้วก็หาแทนปลามิดยังบ่ได้เลย
ยังโอ้
<laughs> หาของใครแทนปลามิดยังบ่เจอเลย
ไอ้เจียวอีมาสอบรายบ้านป้าขายก็ดีใจแล้วหอมสตางค์ไว้มาซื้อก๋วยเตี๋ยวป้ามิตรโอ้ดีใจ
เออนะ
มาได้บ้านป้าขายมาได้กินก๋วยเตี๋ยวป้ามิตร
ยัง ยังหาคนแทนป้ามิตรยังบ่เจอเลยอ่ะ <laughs> ขนมอันนั้นน่ะเขาชอบไอ้ขนมกรอบกรอบกรอบนอกนอกนะใส่หวานเหรอ
ขนม ขนมไส้หวานป้ามิตร
เออหันละยังเฮายางชอบเลยนะ <laughs> เออ
ไส้เข็มกระสอบ แล้วก็ขนม
ขนม
อะไรก็ขนมหม้อแกงกระสอบปลาซ้อมมันเลยขนมป้ามิตรนะ
เออ เออ <laughs> เสียดายว่ามีคนสืบทอดนะป้ามิตร
น้องว่ามีคนสืบทอดนะ
ของมอมอของอร่อยอร่อย
สืบทอดของป้าไว้เดี๋ยวนะป้าตายนี่
<laughs> นะเดี๋ยวเขามาจัดการ